โมไหม้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว เอาถอดปลั๊กเลยค่ะ ถอดปลั๊กเลย เดี๋ยวเรามาถอดดูกันนะคะ
อันตรายนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ ของใครที่เป็นแบบนี้ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆเลยจ้า
สายไฟ
ไปดูกันเลย ตัวนี้สายไฟ ไฟพุ่งออกมาเลยนะ ถ้าใครไม่เห็นต้องไปย้อนรีคลิปดูนะคะ เดี๋ยวขอดูจุดเกิดเหตุหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ
เนี่ยนะ
นี่นะ ถ้าไม่ค่อยได้ใช้ให้เทสก่อนนะคะ
ก็จะอยู่
อย่าเพิ่งเสียบจริงนะ มันอันตรายเนาะ โอเคค่ะ ไปดูกัน
มีเปลี่ยนสายไหมบ่แค่ไหน
จะ ต่อเอา
เรามาลื้อดูกันเลยค่ะ
เอ้า น้องอะไรเดี๋ยวผมบ่ทันไป
อันนี้นะครับ
เดี๋ยวนะคะทุกคน ให้ดูข้างในก่อนค่ะ ข้างในใหม่โจ๊ะเลยค่ะทุกคน
นี่นะครับ
เมื่อกี้ไฟมันออกจากตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวลองดึงดูนะครับดึงดูนะ ดึงดูนะครับ
ดึงเลย
ปิดปิดปิด
อ่ะ ลองดึงดูเลยค่ะ เมื่อกี้ไปบอกลูกชายปิดโทรทัศน์นะคะ เดี๋ยวมีเสียงเพลงเข้า เดี๋ยวเราหันมุมไปทางโน้นดีกว่า
อ้าว สายไฟเขาช็อตแล้วเขาช็อตอยู่ตรงไหนอ่ะ เนี่ยนะครับ มีสายช็อตกันนะอ๋ออยู่ตรงนี้ครับ ยาวตรงนี้
ยาวเลย
เนี่ยนะครับขาดแล้ว
ขาดแล้วเนื้อหนูกัดอีก
อ๋อขาดแล้ว
เอ้ยขาดเลย
นี่นะครับ
นี่นะคะ อ๋อ เครื่องนี้เอาวางทิ้งไว้ไม่ได้ใช้นะคะ พอมาเสียบปลั๊กแต่ดีที่ลูกค้านะคะ เจ้าของเครื่องก็ลองแหย่ๆปลั๊กดูก่อนนะ ถ้าเราเสียบคาไว้เลยเงี้ยอันตรายนะคะ ไฟลุกได้เลยนะ
ไฟลุกเลยล่ะ
เพราะว่าตอนช่างทองเอามาลองก็มีควันแล้วก็มีประกายไฟอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยนะ
<laughs>
ตัวนี้ก็มีสองอย่างนะมีถ้าต่ออย่างนี้ก็ใช้ได้เลย
ถ้าต่ออย่างนี้ก็คือ0 บาทนะคะเนาะ สามารถต่อเองใช้เองได้เลยนะคะ หรือทุกคนอยากให้ปลอดภัยก็เปลี่ยนสายเลยก็ได้ค่ะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเนาะ ก็คือต้องไปซื้อสายไฟเส้นใหม่นะคะ มานะคะ ซึ่งสายไฟแบบเนี้ยก็จะมีขาย เป็นชุดนะคะ มาเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะคะ ก็ตรงปกนะคะ เมียช่างทำปกซ่อมสว่าน0 บาทนะคะ อย่างที่ทำปกคลิปเลยนะคะ สามารถ เป็นทางเลือกเนาะให้ FC ที่รับชมคลิปนะคะ จะซ่อมตามที่ช่างทองซ่อมก็ได้นะคะ หรือจะเปลี่ยนก็ได้
อย่างนี้นะครับต่อแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยนะ แล้วก็บัดกรีได้เลย
โอ้ถ้าอย่างนี้ก็โอเคเลยค่ะ บัดกรีก็เยี่ยมเลย เพราะการบัดกรีก็จะทำให้ทนขึ้นนะคะ
ตัวแบบนี้มันอันสอบได้บ่ฮึ อันแบบนี้ไหม
ก็ซ่อมได้ครับ แต่ว่ามันต้องมาเบิ่งก่อนมันถูกมา
อยู่นำของลุงแหมเพิ่นบ่มาให้จักเที่ยแหม
มันถูกมันแพง
<laughs> เอาไปใช้แล้วบ่มาให้จักเที่ยถามให้ว่าแต่บ่แล้วบ่แล้วจักเที่ยแหม โอ้ย
ครับ
ใช้อยู่เพิ่นว่า สิว่าจั่งใดเนาะซั่นเนาะ
นี่ก็
เดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ
เก็บลองงานก่อนนะครับ
ลองงานก่อนนะ เดี๋ยวค่อยประกอบนะคะ นี่คือวิธีการทำงานนะ เดี๋ยวเรามาลองกันก่อนนะ เสียบปลั๊กลองดูก่อนว่าที่เรา บัดกรีไปเมื่อกี้โอเคไหมนะคะ โอเค ใช้ได้แล้วค่ะ เข้าโหลดได้นะคะ ที่ท่านทองจิ้มนั่นคือเข้าโหลดนะ โอเค ใช้สว่านได้ปกติแล้วจ้าคลิปนี้
มันไปเสียบเรียบร้อยเลยเดะนี่
ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างทองด้วยนะคะ เทคนิคดีๆอย่างนี้ หาดูยากนะคะ
เรามาพัน
แล้วก็เดี๋ยวช่างทองจะเก็บรายละเอียดนะ
เทปกันเลย
มันเป็นอีกแล้ว
ครับเดี๋ยวพันกันเถอะ
หนูห้อยหนูกัดบ่ผู้ใด
บอกว่าถือมันอาจจะถือทับถือหยังก็ได้ครับ
ทับไปโดนติ
ถืออีหยังแข็งๆก็กระแทกมันนะครับ
ทับสักอย่างเนาะ
พอกระแทกแล้วมันก็เฮ็ดให้สายไฟมันขาดไหม
แต่
นะครับ การต่อสายก็แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะตัดออกนะครับ แค่ผ่านะ
นี่นะคะ
แค่ผ่านะครับ เดี๋ยวเราจะได้ยั
เห็นไหมคะตัวไหนคะ ชี้อีกทีค่ะ
ดไว้ที่เดิมตัวนี้นะครับ อย่าตัดทิ้งนะแค่ผ่านะครับ
ตัวบอ
แค่ผ่าแบบนี้เฉยนะ แล้วก็ยัดคืนที่เดิม ใช้ผ้าเทปพันนะครับ ต่อสาย
เทคนิคนี้เทคนิคเฉพาะทางเลยนะ ถ้าส่วนมากก็จะตัดทิ้งถูกไหมคะ ใครเคยตัดทิ้ง
โอ้บางครั้งคนที่ตัดหลาย
คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะ
คนที่ตัดหลายอยู่ เห็นคนตัดหลาย
นะครับ
แต่นี่คือเทคนิคช่างทองที่เอามาบอก FC โดยเฉพาะถ้าใครไม่ดูคลิปนี้ถือว่าพลาดเลยนะ ไม่เห็นเทคนิคดีๆนะ ใครมาดูคลิปแรกฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ยึดกลับคืน
อันนี้ไฟฟ้ามันมีเลยอยู่บ้าน ไฟฟ้าเข้าไปแล้ว
อืม
โอ้ เข้าท่าด้วยนะครับ
ครับ
ซอยได้หลายเด้ไฟฟ้าผมว่า
โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วจะมาลองอีกทีหนึ่งเนาะ ประกอบเสร็จแล้วค่ะ โอเค
มีแล้วมีแล้ว
ใช้งานได้แล้วเสียงนิ่มเลย
แห้งบ่มันแห้งดีบ่
ใช้งานได้สบายเลย โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างทองด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อ่ะ
โอ้ย
โมไหม้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว เอาถอดปลั๊กเลยค่ะ ถอดปลั๊กเลย เดี๋ยวเรามาถอดดูกันนะคะ
อันตรายนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ ของใครที่เป็นแบบนี้ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆเลยจ้า
สายไฟ
ไปดูกันเลย ตัวนี้สายไฟ ไฟพุ่งออกมาเลยนะ ถ้าใครไม่เห็นต้องไปย้อนรีคลิปดูนะคะ เดี๋ยวขอดูจุดเกิดเหตุหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ
นี่นะ
นี่นะ ถ้าไม่ค่อยได้ใช้ให้เทสก่อนนะคะ
ก็จะอยู่
อย่าเพิ่งเสียบจริงนะ มันอันตรายเนาะ โอเคค่ะ ไปดูกัน
มีเปลี่ยนสายไหมบ่ขึ้นไหน
จะ ต่อเอา
เรามารื้อดูกันเลยค่ะ
เอ้า มีห้องอะไรเดี๋ยวผมบ่ต้องไป
อันนี้นะครับ
เดี๋ยวนะคะทุกคน ให้ดูข้างในก่อนค่ะ ข้างในใหม่โจ๊ะเลยค่ะทุกคน
นี่นะครับ
เมื่อกี้ไฟมันออกจากตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวลองดึงดูนะครับ ดึงดูนะ ดึงดูนะครับ
ดึงเลย
ปิดปิดปิด
อ่ะ ลองดึงดูเลยค่ะ เมื่อกี้ไปบอกลูกชายปิดโทรทัศน์นะคะ เดี๋ยวมีเสียงเพลงเข้า เดี๋ยวเราหันมุมไปทางโน้นดีกว่า
อ้าว สายไฟเขาช็อตแล้วเขาช็อตอยู่ตรงไหนอ่ะ นี่นะครับ มีสายช็อตกันนะอ๋ออยู่ตรงนี้ครับ ยาวมานี้
ยาวเลย
นี่นะครับขาดแล้ว
ขาดแล้วหนูหนูกัดอีก
อ๋อขาดแล้ว
โอ้ยขาดเลย
นี่นะคะ
นะครับ
อ๋อ เครื่องนี้เอาวางทิ้งไว้ไม่ได้ใช้นะคะ พอมาเสียบปลั๊กแต่ดีที่ลูกค้านะคะ เจ้าของเครื่องก็ลองแหย่ๆปลั๊กดูก่อนนะ ถ้าเราเสียบคาไว้เลยอย่างเงี้ยอันตรายนะคะ ไฟลุกได้เลยนะ
ไฟลุกเลยล่ะ
เพราะว่าตอนช่างทองเอามาลองก็
<laughs>
มีควันแล้วก็มีประกายไฟอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยนะ
ตัวนี้ก็มีสองอย่างนะมีถ้าต่ออย่างนี้ก็ใช้ได้เลย
ถ้าต่ออย่างนี้ก็คือ0 บาทนะคะเนาะ สามารถต่อเองใช้เองได้เลยนะคะ หรือทุกคนอยากให้ปลอดภัยก็เปลี่ยนสายเลยก็ได้ค่ะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเนาะ ก็คือต้องไปซื้อสายไฟเส้นใหม่นะคะ มานะคะ ซึ่งสายไฟแบบเนี้ยก็จะมีขาย เป็นชุดนะคะ มาเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะคะ ก็ตรงปกนะคะ เมียช่างทำปกซ่อมสว่าน0 บาทนะคะ อย่างที่ทำปกคลิปเลยนะคะ สามารถ เป็นทางเลือกเนาะให้ FC ที่รับชมคลิปนะคะ จะซ่อมตามที่ช่างทองซ่อมก็ได้นะคะ หรือจะเปลี่ยนก็ได้
อย่างนี้นะครับต่อแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยนะ แล้วก็บัดกรีได้เลย
โอ้ ถ้าอย่างนี้ก็โอเคเลยค่ะ บัดกรีก็เยี่ยมเลย เพราะการบัดกรีก็จะทำให้ทนขึ้นนะคะ
ตัวแบบนี้มันอันสอบได้บ่ฮึ อันแบบนี้ไหม
ก็ซ่อมได้ครับแต่ว่ามันต้องมาเบิ่งก่อนมัน ถูกมั้ย
อยู่นำของลุงแหมเพิ่นบ่มาให้จักเที่ยแหม
มันถูกมันแพง
<laughs> เอาไปใส่แล้วบ่มาให้จักเที่ยถามให้ว่าแต่บ่แล้วบ่แล้วจักเที่ยแหม โอ้ยว่ะ
ครับ
ใส่อยู่เพิ่นว่า สิว่าจั่งใดเนาะซั่นเนาะ
นี้ก็
เดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ
เทสลองงานก่อนนะครับ
ลองงานก่อนนะ เดี๋ยวค่อยประกอบนะคะ นี่คือวิธีการทำงานนะ เดี๋ยวเรามาลองกันก่อนนะ เสียบปลั๊กลองดูก่อนว่าที่เรา บัดกรีไปเมื่อกี้โอเคไหมนะคะ โอเค ใช้ได้แล้วค่ะ เข้าโหลดได้นะคะ ที่ด้านของจิ้มนั่นคือเข้าโหลดนะ โอเค ใช้สว่านได้ปกติแล้วจ้าคลิปนี้
มันไปเสียบเรียบร้อยเลยเดี๋ยวนี้
ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างทองด้วยนะคะ เทคนิคดีๆอย่างนี้ หาดูยากนะคะ
เรามาพัน
แล้วก็เดี๋ยวช่างทองจะเก็บรายละเอียดนะ
เทปกันเลย
มันเป็นอีกแล้ว
ครับเดี๋ยวพันมาเติม
หนูห้อยหนูกัดบ่เด้
บอกว่าถือมันอาจจะถือครับถือหยังก็ได้ครับ
ทับไปโดนติ
ถืออีหยังแข็งๆ
ทับสักอย่างเนาะ
กระแทกมันนะครับ พอกระแทกแล้วมันก็เฮ็ดให้สายไฟมันขาดไหม
แต่
นะครับ การต่อสายก็แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะตัดออกนะครับ แค่ผ่านะ
นี่นะคะ
แค่ผ่านะครับ เดี๋ยวเราจะได้ยั
เห็นไหมคะตัวไหนคะ ชี้อีกทีค่ะ
ดไว้ที่เดิมตัวนี้นะครับ อย่าตัดทิ้งนะแค่ผ่านะครับ
ตัวก่อน
แค่ผ่าแบบนี้เฉยนะ แล้วก็ยัดคืนที่เดิม ใช้ผ้าเทปพันนะครับ ต่อสาย
เทคนิคนี้เทคนิคเฉพาะทางเลยนะ ถ้าส่วนมากก็จะตัดทิ้งถูกไหมคะ ใครเคยตัดทิ้ง
โอ้บางครั้งคนที่ตัดหลาย
คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะ
คนที่ตัดหลายอยู่ เห็น
นะครับ
คนตัดหลาย
แต่นี่คือเทคนิคช่างทองที่เอามาบอก FC โดยเฉพาะ ถ้าใครไม่ดูคลิปนี้ถือว่าพลาดเลยนะ ไม่เห็นเทคนิคดีๆนะ ใครมาดูคลิปแรกฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ยึดกลับคืน
มันมีไฟฟ้ามันมีเลยอยู่บ้าน ไฟฟ้าเข้าไปแล้ว
โอ้ เข้าท่าด้วยนะครับ
ครับ
ซอยได้หลายเด้ไฟฟ้าผมว่า
โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วจะมาลองอีกทีหนึ่งเนาะ ประกอบเสร็จแล้วค่ะ โอเค
มีแล้วมีแล้ว
ใช้งานได้แล้วเสียงนิ่มเลย
แห้งบ่มันแห้งดีบ่
ใช้งานได้สบายเลย โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างทองด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ